สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนรั้วระแนงเก่านะคะจาก ที่ใช้รั้วระแนงเหล็กกล่องแล้วก็ไม้ฝานะคะ จะเปลี่ยนมาเป็นรั้วระแนงสแตนเลสค่ะ นี่เป็นสแตนเลสนะคะที่ทางท่านเจ้าของบ้านนะคะ สั่งมาค่ะ ก็จะเป็น ลายนะคะที่สวยงามมากค่ะ หลังจากที่ทางเจ้าของร้านนะคะมาวัดระยะห่างของช่องรั้วเสร็จแล้วนะคะ ทางเจ้าของร้านนะคะก็ไปไล่ประกอบนะคะ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการติดตั้งค่ะ
หาอย่างดีเลย
สแตนเลสที่ทางเจ้าของร้านใช้นะคะ ก็จะใช้สแตนเลส
ติดตั้ง
304 ค่ะ ทางเจ้าของร้านบอกว่าตัวสแตนเลส 304 นะคะ ก็จะทนต่อการกัดกร่อนแล้วก็เป็นสนิมได้ ยากค่ะ ก็จะดีกว่าการติดตั้งรั้วระแนงเหล็กนะคะ ที่มีโอกาสเป็นสนิมค่ะ แต่ว่าข้อเสียคือราคาค่อนข้างที่จะสูงค่ะ ส่วนราคาต่อช่องนะคะ ทางเจ้าของร้านก็จะบอกว่าชิ้นหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทค่ะ รวมทั้งค่าติดตั้งนะคะ มาดูขั้นตอนการติดตั้งค่ะ แต่ละช่องนะคะ ช่างก็จะมาวัดแล้วก็มาร์คเครื่องหมายเอาไว้นะคะ ช่องไหนเป็นช่องไหนค่ะ จากนั้นก็จะนำมาประกอบค่ะ ความยาวต่อช่องนะคะ ก็จะยาวประมาณ 2 เมตร 50 กว่าค่ะ ทางช่างนะคะก็จะตัดความยาวมาเผื่อเล็กน้อยค่ะ แล้วก็จะมาตัดแต่งหน้างานภายหลังค่ะ ส่วนพุกที่จะใช้นะคะ ก็จะเป็นพุกที่ใช้สแตนเลสค่ะ สแตนเลสนะคะ ก็จะมีขนาดนะคะ เท่ากับเหล็กกลม 3 หุนนะคะ ก็จะตัดเป็นท่อนนะคะ ประมาณ 3 นิ้วค่ะ ส่วนขั้นตอนการติดตั้งนะคะ ก็จะไล่ตัดนะคะ ความยาวให้ได้พอดีค่ะ จากนั้นก็จะ ยกขึ้นไปประกอบนะคะ ส่วนการมาร์กตำแหน่งนะคะ เราก็จะยกขึ้นไปแล้วก็จะเจาะฝังพุกแบบนี้ค่ะ การเจาะฝังพุกนะคะ ก็จะเจาะด้านละ 2 จุดค่ะ ด้านล่าง 2 ด้านข้างซ้ายขวาอีก 2 ค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นฝาครอบสแตนเลส 304 ค่ะ ไว้สำหรับครอบเก็บรายละเอียดนะคะ ยกลูกกรงขึ้นตั้งนะคะ จากนั้นก็จะมาร์กจุดไว้สำหรับการเจาะฝังพุกค่ะ วัดระยะห่างนะคะ จากขอบเสาด้านนอกค่ะ การติดตั้งนะคะ ใช้ระยะเวลาไม่นานค่ะ ติดตั้งนะคะ ไม่ถึง 1 วันก็เสร็จค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นพุกสแตนเลสนะคะ ก็จะฝังเข้าไปในรูด้านข้างเสาแล้วก็บนทับหลังค่ะ เพื่อที่จะไว้สำหรับการยึดเกาะนะคะ กับตัวลูกกรงสแตนเลสค่ะ สำหรับร้านที่ทางเจ้าของบ้านสั่งนะคะ ก็จะเป็นร้านมาเจริญค่ะ ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ สำหรับรั้วตรงนี้นะคะ ทางท่านเจ้าภาพก็จะมีการทาสีใหม่ทั้งหมดนะคะ ทางท่านเจ้าของร้านนะคะ แนะนำนะคะ เวลาทาสีนะคะ แนะนำให้ใช้สีเข้มค่ะ ก็จะเหมาะกับการ ติดตั้งรั้วสแตนเลสนะคะ จะทำให้ตัวลูกกรงสแตนเลสนะคะ เด่นขึ้นมาค่ะ ถ้าใช้สีเข้มนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นไอเดียนะคะสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนรั้วระแนงนะคะ ที่เป็นไม้หรือว่าเหล็กนะคะ เปลี่ยนเป็นสแตนเลสค่ะ ก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่างบประมาณก็จะสูงหน่อยค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ